สวัสดีครับผมหนุ่ยจากช่อง NatNuii NiCasio นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับผมในจังหวัดสระบุรีนะครับผมอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ก็เป็นบ้านเกิดของหนุ่ยเองนะครับผมวันนี้หนุ่ยก็กลับมาที่บ้านนะครับผมก็เลยหาคาเฟ่น่ารักน่ารักนะครับผมมานั่งจิบกาแฟยามบ่ายนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ ที่พักก็สวยมากๆเลยเป็นทั้งแบบ เป็นแบบแคมป์ก็มี แล้วก็เป็นแบบบ้านก็มีนะครับผมเพื่อนๆสามารถมาเป็นกลุ่มหรือมาเป็นแบบครอบครัวก็ได้นะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ ส่วนที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับผมก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับขาวๆแบบ homey homey หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมแล้วก็ที่หนุ่ยสั่งมานะหนุ่ยสั่งมาเป็นตัวคาปูชิโน่นะแต่ก็แอบดื่มไปแล้วนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นตัว คาปูชิโน่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวคาปูชิโน่นะครับผมที่หนุ่ยสั่งมา เค้กตัวนี้ชื่อว่าตัวDeeply Truly Chocolate Cake นะครับผม เป็นเค้กที่ช็อกโกแลตที่น่ารักมากๆเลยนะแล้วก็นอกจาก Deeply Truly Chocolate Cake แล้วนะครับผมก็ยังมีครัวซองนะครับผมเป็นครัวซองเนยสดนะครับผมซึ่งร้านก็ recommend มากๆเลยได้มีการกินไปแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็จะเป็นครัวซองมีการกินไปแล้วนะครับ ผมก็จะหอมเนยมากๆเลย เพื่อนๆสามารถมา เที่ยวแล้วก็มาผมแล้วก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาชิมเค้กกันนะครับผมเป็น Deeply Truly Chocolate Cake นะครับผม ไม่ขมมากนะครับ เพื่อนๆสามารถกินได้นะครับ สามารถมาสั่ง กินคู่กับกาแฟหรือว่าเป็นน้ำโซดาก็ได้นะครับผมเพราะว่าที่นี่ก็มีเมนูที่หลากหลายเดี๋ยวหนุ่ยไป พาไปดูเมนูกันนะ ครับผมแล้วก็ที่นี่นะครับผมก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมตอนนี้หนุ่ยก็มาอยู่ในโซนของเป็นเก้าอี้เหมือนเป็นเก้าอี้หวายนะครับผมก็เป็นเก้าอี้นุ่มๆมีการเอาเบาะมาวางนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับผมก็มีความสวยงามเช่นกันนะครับ ใครนะครับผมที่ผ่านมาตำบลชะอมนะครับผมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผมก็อย่าลืมแวะที่ Antika Cafe นะครับผมเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักนะครับผมไว้ให้เพื่อนๆเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับผมที่จะมาพักทานกาแฟหรือพักระหว่างการเดินทางที่จะผ่านสระบุรีไปนะครับผมยังไงวันนี้หนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่ยด้วยนะครับผมและในคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนนั้นก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ